สวัสดีครับ ต้อนรับสู่พอดแคสต์ HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้เอาเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของ Burnout หรือภาวะหมดไฟในการทำงาน ซึ่งเป็นคำที่องค์การอนามัยโลกได้บัญญัติไว้เลยนะครับว่าการ Burnout เนี่ยจะต้องมีสาเหตุมาจากการทำงาน ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของซึมเศร้าจากเรื่องส่วนตัวไม่ใช่นะครับ อันนั้นก็เราจะเรียกเป็นโรคซึมเศร้ากันไป แต่ถ้า Burnout ก็จะเป็นลักษณะอาการแบบหมดไฟไม่อยากทำงาน มีความเกี่ยวข้องกับตัวงานมากกว่าว่าตัวงานเนี่ยมันทำให้เราเกิดภาวะแบบนั้น สาเหตุมันมีหลากหลายประการมากมาย ตัวองค์การอนามัยโลกเองนะฮะ ซึ่งระบุว่าจริงๆแล้วสาเหตุของการ burnout อ่ะมันมีองค์ประกอบหลักอยู่ 3 องค์ประกอบเท่านั้น 1 ก็คือจะต้องมีความรู้สึกเหนื่อยล้าอย่างต่อเนื่อง ต่อเนื่องในที่นี้คือระยะค่อนข้างจะยาวนะครับ ไม่ใช่แค่รู้สึกแบบวันนี้เหนื่อยพรุ่งนี้ปกติ วันมะรืนเหนื่อยอีกแล้ว ถ้าเคสอย่างนั้นเนี่ยทางองค์การอนามัยโลกยังบอกว่ายังไม่ใช่อาการแบบ burnout เต็มที่ อาจจะแบบมีบางช่วงคือเป็นปกติของคนเราที่จะรู้สึกได้บ้างว่างานนี้ไม่ไหวแล้วเหนื่อยจังนะหลังจากนั้นอีกวันหนึ่งวันรุ่งขึ้นก็กลับสู่ปกติ อันนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ไม่ได้ผิดปกติอะไรนะครับแต่ถ้าเป็นลักษณะของการ burnout เนี่ยคือเกิดความรู้สึกเหนื่อยล้าอย่างต่อเนื่องจริงๆ เป็นความรู้สึกเหนื่อยล้าอย่างรุนแรงจากการทำงานหนักเกินไปในระยะเวลาที่ค่อนข้างนานติดต่อกันโดยที่ไม่ได้มีเวลาพักผ่อนนอนหลับกันอย่างเพียงพอนะครับ อาจจะนอนกันแค่คืนละ 2-3 ชั่วโมงเต็มที่บางคนบอกว่านอนได้แค่วันละคืนละชั่วโมงเดียวเท่านั้นเอง ติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยผมว่าลักษณะแบบนั้นจะเริ่มมีอาการเหนื่อยล้าละ อันนี้เราเรียกว่าตัวองค์ประกอบที่ 1 องค์ประกอบที่ 2 ที่จะผูกอยู่กับภาวะ burnout หรือหมดไฟก็คือมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไร้ประสิทธิภาพในการทำงาน ตรงนี้อาจจะเป็นลักษณะของผลงานที่ออกมาด้วยส่วนหนึ่งว่าบางองค์กรเขามีการตั้ง KPI มีการกำหนด competency กันค่อนข้างจะ จริงจังมากนะครับ มันเลยทำให้พนักงานบางคนที่ได้รับเป้าหมายหรือ ตัว target เนี่ยที่มันสูงมากๆในแต่ละปี ซึ่งผมว่ามันก็เลี่ยงไม่ได้เพราะธุรกิจสมัยนี้ถ้าเราต้องการที่จะอยู่รอดแล้วก็ยั่งยืนเนี่ยแน่นอนฮะทำธุรกิจเป้าหมายก็สำคัญอ่ะองค์กรก็ต้องมีผลกำไรมียอดขายให้มันได้ตามเป้า ดังนั้นพนักงานก็ต้องได้รับ KPI เหล่านี้มาโดยปกติ ซึ่งถ้ารับมาแล้วไม่สามารถทำได้หรือมีปัญหาเกี่ยวกับการบรรลุผลงานตรงเนี้ยแล้วองค์กรเองก็ไม่ได้มี วิธีการในการเข้าไปบริหารจัดการพนักงานด้วยวิธีที่ถูกต้องนะครับ ถ้า manager มีแต่กดดันกดดันกดดันเช้ากดดันเที่ยงกดดันเย็น กลางคืนบางทีจะนอนแล้วยังโทรมาตามงานจิกตลอดเวลาว่าเสร็จไหมสำเร็จไหมเข้าเป้าไหมเนี่ยนะครับ ผมว่าถ้าเจอภาวะแบบเนี้ยมันจะเริ่มมีความรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมตัวเองทำงานไม่ได้ ทำไมตัวเองไร้ประสิทธิภาพ มันเลยทำให้เรารู้สึกแบบเหนื่อยล้าไปเลยนะรู้สึกเหมือนกับเราหมดแรงหมดไฟไม่ไหวแล้วแบบเนี้ยนะ อันนี้คือองค์ประกอบที่2นะครับ ความรู้สึกว่าตัวเองไร้ประสิทธิภาพ องค์ประกอบที่3คือมันเริ่มที่จะ 1 2 บวกกันอ่ะ คือความรู้สึกเหนื่อยล้าอย่างต่อเนื่อง พอทำงานไปปั๊บรู้สึกว่าตัวเองไร้ประสิทธิภาพ เพราะว่างานไม่ไปได้ตามเป้าหมายที่เราต้องการ หลังจากนั้นอันที่3มันก็จะเกิดขึ้นเลยว่าความรู้สึกเชิงลบที่เกี่ยวข้องกับงานมันจะเริ่มเกิดขึ้นละ เป็นทัศนคติในแง่ที่ไม่ค่อยดีนัก ความรู้สึกเฉื่อยชาจากการทำงาน บางคนอาจจะเริ่มรู้สึกรังเกียจงานของตัวเองไปเลยนะครับ ทั้งๆที่ เดิมทีเคยชอบนะ เคยรักงานของเรา งานนี้เป็นงานที่ผมชอบที่สุดตรงกับ passion ผมมากที่สุด สักพักหนึ่งมันเริ่มเหนื่อยล้า มันเริ่มรู้สึกว่าทำไมงานไม่ได้เข้าเป้า มันจะเริ่มตรงข้ามกับความรู้สึกละ ความรู้สึกมันจะเริ่มเปลี่ยนจากเดิมรู้สึกดีก็จะเริ่มรู้สึกรังเกียจ ถ้าเป็นเคสแบบนี้จะเริ่มตัวเองจะเริ่มรู้สึกแล้วนะครับว่าตอนเช้าตื่นมาเนี่ย โอ้ไม่อยากลุกเลย พอคิดถึงงานปุ๊บสภาพคือเราแบบหมดอะหมดแรงหมดพลัง ถ้าเคสแบบเนี้ย3องค์ประกอบนี้ติ๊กถูกติ๊กถูกติ๊กถูก3ข้อเนี่ยนั่นคือท่านอยู่ในภาวะที่เรียกว่า burnout แน่ๆแล้วนะครับ ดังนั้นเมื่อไหร่ที่เกิดภาวะแบบนี้แน่นอนฮะก็คงต้องออกห่างจากงานบ้าง หรือหาวิธีการที่จะลดความตึงเครียดในการทำงานลงบ้างนะครับ แน่นอนฮะมันก็ต้องทำตรงกันข้าม จากที่เราทำงานยาวๆไม่ได้พักก็ถ้าจะลดอาการเบิร์นเอาท์ลง ลดอาการหมดไฟลงได้บ้าง ก็ต้องหาเวลาพักผ่อน โดยเฉพาะเรื่องการนอน นะนอนหลับต้องนอนให้เพียงพออย่างน้อยก็ 6-7 ชั่วโมงนะครับ ถ้าบางคนนอนไม่ได้ 8 ก็อย่างน้อยก็ได้สัก 6-7 ชั่วโมงก็ยังดีในแต่ละคืนนะอันแล้วก็ดึงตัวเองออกจากการทำงานไม่ต้องแบบยิงยาวตลอดเวลาก็ได้ ถ้าเราได้พักผ่อนได้มีโอกาสฟื้นตัวเนี่ยผมว่าประสิทธิภาพในการทำงานเราจะกลับมานะเรื่องของการบรรลุเป้าหมายมันก็จะเริ่มกลับมา พอเรา achievement เราเริ่มกลับมา ในเรื่องของทัศนคติที่มีเชิงลบกับงาน มันก็จะเริ่มกลายเป็นเชิงบวกมากขึ้น อันนี้ก็เป็นวิธีแก้ซึ่งมันก็คงต้อง กำหนดตัวเองให้มีวินัยมีสติกับตัวเองมากขึ้นนะครับ ในองค์การอนามัยโลกนะครับเขาได้ระบุคำถาม 9 ข้อนะฮะลองถามตัวเองดูก็ได้นะครับ ในตัวแรกคือความรู้สึกเหนื่อยล้าอย่างต่อเนื่องเนี่ยคำถามข้อแรกคือสิ่งใดที่ทำให้รู้สึกว่าเราเหนื่อยล้าหรือกดดันมากที่สุดระบุมาสัก 1-2 อย่างในเรื่องเกี่ยวกับงานนะครับ 2 อะไรเป็นอุปสรรคต่อการพักผ่อนอย่างเพียงพอหรือการพักผ่อนเป็นระยะระยะมีไหม งานไหนที่เป็นอุปสรรคตรงนั้น สิ่งใดที่ทำให้พลังงานขาดหายไปจากชีวิตของเรา อันนี้คือ 3 ข้อที่ต้องตอบให้ได้ว่ามันตัวต้นเหตุมันคืออะไรกันแน่ ในประเด็นที่ 2 คือความรู้สึกว่าตนเองไร้ประสิทธิภาพก็มีคำถามอยู่ 3 ข้อคือ 1. ส่วนใดของงานที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไร้ประสิทธิภาพมากที่สุดในเรื่องไหน KPI ตัวไหนตัววัดอะไรพฤติกรรมตรงไหน หรืองานข้ออะไรหรืองานประเภทไหนนะครับ ข้อ 2 คืองานอะไรที่ทำให้เรารู้สึกคับข้องใจ หรือเป็นอุปสรรคมากที่สุด เช่นบางคนก็มีความรู้สึกว่าไม่ชอบเลยที่จะต้อง Presentation วันนี้ Present อีกแล้วพรุ่งนี้ Present บอร์ดอีกแล้วอะไรเงี้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็คือเรารู้ละว่างานแบบนี้ทำให้เรารู้สึกอึดอัดนะทำให้เรารู้สึกว่าเราไร้ประสิทธิภาพนะบางคนก็ติดอุปสรรคทางเรื่องภาษานะฮะบางคนก็มีความเรื่อง analytical thinking พรุ่งนี้ต้องเข้าประชุมโอ้ยไม่เอา อันนี้เราระบุได้นะครับว่าอะไรเป็นเหตุ ข้อสุดท้ายคืองานอะไรเหมือนกันนะฮะถ้าเราต้องทำเนี่ยแล้วมันใช้พลังงานเกินความจำเป็น มีไหม แต่ถ้าเราสามารถระบุได้ 3 ข้อนี้ก็จะเริ่มเห็นแล้วนะครับว่า สาเหตุมาจากอะไรที่ทำให้เราคิดว่าตัวเองไร้ประสิทธิภาพ ส่วนประเด็นที่ 3 คือเรื่องของทัศนคติเชิงลบกับงานเนี่ยนะครับ ก็ลองถามคำถามข้อ 1 คืออะไรที่ทำให้เรารู้สึกเชิงลบ หรือมีความคิดในแง่ร้ายในงานตัวเอง งานแบบไหนที่เราเชิงลบมันก็จะคล้ายๆกับข้อ2นะฮะ คำถามถัดไปคือเมื่อก่อนเคยชื่นชอบงานอะไร แล้วตอนนี้ไม่ได้ชื่นชอบงานนั้นมันคืออะไร แล้วสาเหตุมันมาจากไหนนะแล้วความรู้สึกดังกล่าวเนี่ยมันเปลี่ยนไปเมื่อไหร่ อะไรที่เป็นต้นเหตุให้ความรู้สึกที่เคยรัก มันกลายเป็นไม่รักไปแล้ว ลองตอบคำถามเหล่านี้ดูฮะอาจจะไม่จำเป็นต้องตอบครบทุกข้อ แต่มันมีไหมล่ะสาเหตุที่ทำให้เราไม่ได้หยุดงานเลย สาเหตุที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไร้ประสิทธิภาพ สาเหตุอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเราเริ่มที่จะไม่มีใจจดจ่อกับงานแล้วนะ ลองหาเหตุให้เจอแล้วเข้าไปแก้ตรงจุดนั้นน่ะ มันก็จะทำให้การ burnout ของเราดีขึ้นนะครับมันการ burnout ถ้าอย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับ ปล่อยทิ้งไว้แล้วมันจะเกิดอาการที่ลากไปหาซึมเศร้าได้ง่าย แล้วมันจะไม่มีผลลัพธ์ที่ดีขึ้นกับตัวเองแล้วก็งานเลยนะครับ ดังนั้นถ้าเราเริ่มรู้ตัวแล้วแต่เนิ่นๆเนี่ยลองจับประเด็นแล้วก็หาสาเหตุแล้วก็หาวิธีการแก้ไขกันดูนะครับ ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้พบกันใหม่ตอนหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ